สวัสดีนะครับท่านสทธีรภัทร์ยงดีนะครับสมาชิกเทศบาล ตำบลท่าแร่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับก็ขอเชิญท่านสทนะครับได้แบ่งปันประสบการณ์แล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดงานในวันนี้นะครับว่ามีความสำคัญและเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับผมนายธีรภัทร์ ยงดีสมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าแร่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันชื่นชมยินดีของทางเทศบาลตำบลท่าแร่เหมือนกันก็คือวันนี้เป็นวันแรกในการจัดประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสก็คือว่าถือว่าเป็นการเปิดงานแห่ดาว ยังไม่ไม่ไม่อยากเป็นทางการนะครับแต่ว่าเป็นรอบแรกก็คือวันนี้เราจะเปิดหอดาวที่ท่านผู้ชมทุกท่านได้เห็นข้างหลังก็คือหอดาวที่เป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้านท่าแร่
อืมครับผม
นะครับ หอดาวนี้ เกิดขึ้นก็คือเหมือนกับบ้านท่าแร่ก็คือนครแห่งดวงดาวหรือว่าเมืองแห่งดวงดาวนั่นเองก็คือเป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งของชาวท่าแร่ก็คือมาที่นี่เห็นดาวก็ถือว่าถึงท่าแร่แล้วนะครับสำหรับสำหรับวันนี้นะครับเป็นปีแรกที่หอดาวเราเพิ่งสร้างเสร็จ
อืม
แล้วทีนี้เราก็เลยได้นำเอาขบวนรถดาวต่างๆเนี่ยมาเป็นการเฉลิมฉลองเป็นการเปิดเปิดวันแรกให้กับทุกท่านและก็นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาได้เห็นว่า บ้านท่าแร่เรามีดาวมีหอดาวที่สำคัญจึงนำเอาขบวนดาวมินิมินิในวันนี้นะครับมาให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้เห็นได้ได้ชมกันนะครับ
อืม ครับผม
ก่อนอื่นนั้นก็จะขออนุญาตพาทุกท่านไป ชมขบวนดาวนะครับขบวนแรกก็คือ ขบวนดาวจากชุมชนสามิตรสัมพันธ์นะครับ ท่านสทสมจิตมังกายเป็นประธานชุมชนและก็
อืม <coughs>
รังสรรค์ให้กับทุกท่านได้เห็น
ครับ
ก็จะเน้นเป็นกวางเรนเดียร์อยู่ข้างหน้าแล้วก็รูปดาวอาจจะมีปีกมีสีสันต่างๆก็คือเป็นการ เพิ่มสีสันให้นะครับ
ตอนนี้ทางปลัด นะครับปลัดก็
ส่วนอันนี้ชุมชนกลางใต้นะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แจ้งให้กับรถดาวนะครับตอนนี้เพื่อไม่ให้เป็นการฉุกละหุกนะครับไม่ได้มา
คุณนวรัตน์ เลิศวดีสิริ ชุมชนกลางใต้นี่เป็นชุมชนน้องใหม่ที่ เพิ่งร่วมทำดาวปีแรกนะครับ
ใครที่มาแล้วก็ขอให้นำ นะครับ
ต่อมานะครับ
ผู้ที่ตัวแทนนะครับมาเซ็นรับเงินนะครับที่โต๊ะ
สะอาดโดยท่านกำนันอัยการจัปราช
นะครับตรงทางขึ้น
จะมีกวางเรนเดียร์
หอดาวครับตอนนี้เลยครับตอนนี้เลยครับ
มีรูปดาวดาวจะเป็นดาวแปดแฉกนะครับก็คือสัญลักษณ์
เวลามืดค่ำลงมาแล้วจะได้ไม่ฉุกละหุกนะครับขอให้
ของวันคริสต์มาสเหมือนกันนะครับคือดาว
ตัวแทนของแต่ละชุมชนนะครับหรือประธานชุมชนนะครับ
ดาวที่นำทางแสงสว่างของพระเยซูเจ้ามาบังเกิด
มาเซ็นรับเงินที่โต๊ะ สีเขียว หรือสีฟ้านะครับสีฟ้านะครับสีฟ้านะครับขอไปนะครับ
ชุมชนต่อไปก็คือชุมชน สร้างแก้วโดยท่านประธานชุมชนก็คือท่านมังกรนะครับ
อ่า ตอนนี้เลยนะครับตอนนี้เลย
นี่คือชุมชนสร้างแก้ว
เวลามืดแล้วเราจะได้ไม่ฉุกละหุกนะครับตัวแทนหรือประธานชุมชนนะครับ
ถัดมานะครับมาเรื่อยๆเลย
ที่นำรถเข้ามาจอดเรียงกันแล้วขอให้
มาจะเป็นชุมชน ท่าแร่ใต้นะครับท่าแร่
มา
อืม
ใต้ก็
เซ็นรับ
สอทอ
เงินนะครับเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะอธิบาย
อีกท่านหนึ่งนะครับเป็น
สักเล็กน้อยนะครับ
ประธาน
เชิญครับเชิญครับ สมจิต
สวยงาม แต่ละดวงก็
ตัวแทนของชุมชน
แล้วแต่ว่าชุมชนชุมชนไหนจะรังสรรค์
นะครับสามิสัมพันธ์ฟื้นฟู
ว่าดาวดวงไหนเป็นรูปแบบไหนนะครับการประดับตกแต่งรถต่างๆตอนนี้เราดูข้างหน้าของรถ
กลางเหนือกลางใต้นะครับเชิญครับตอนนี้ ให้ทางเจ้าหน้าที่ได้อธิบาย นิดหนึ่งนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นชุมชน
ทาง เทศบาลได้เช็คดูแล้วประมาณสิบสองขบวนนะครับสิบสองคันที่จะเข้าร่วมในวันนี้นะครับสิบสอง
ต่อไปก็จะเป็นชุมชน ท่าเรือท่าแร่
แล้วก็ จากโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนนะครับจากท่าแรกศึกษา
นี่ สวยถือว่าสวยงามแล้วก็มีความแปลกใหม่จากดาวดวงอื่นด้วย
นะครับ ก็รวมแล้วก็สิบสามขบวนนะครับในวันนี้
ก็เป็นความสวยงามนะครับด้านด้านหลังก็มีใช่ไหมครับสท
ก็ถือว่าเป็นขบวนที่ ทีเดียว
ด้านหลังก็เชิญครับเชิญครับ
ครับเดี๋ยวเรา ไปดูด้านหลังหน่อยนะครับ
เป็นขบวนที่น่า
จะสังเกตเห็นสัญลักษณ์ต่างๆ
อืม
ดูน่าชม
มีภาพประวัติ
ไม่แพ้วันที่ยี่สิบสามนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็น
การบังเกิดของพระเยซูมี ภาพของโหราจารย์ทั้งสามท่านมีภาพพระแม่มารีและคุณโยเซฟ
ออเดิร์ฟนะครับเป็นออเดิร์ฟนะครับ
การประวัติต่างๆเล่าเรื่องต่างๆ
รอสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ
อืมครับผมโอ้โหแต่ละคันนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
นะครับ ส่วนคันนี้จะเป็นชุมชน ชุมชนสมประสงค์นะครับ
อืม
ชุมชนสมประสงค์นี้ก็เป็นชุมชนอีกชุมชนหนึ่งของ ชาวท่าแร่เหมือนกันนะครับปีนี้ เป็นรูปแบบต่างๆสวยงาม ครับ ต่อไปครับต่อไปจะเป็นของโรงเรียนนะครับโรงเรียนท่าแร่ศึกษา โรงเรียนท่าแร่ศึกษานี่ก็เป็นโรงเรียนมัธยมของท่าแร่นะครับซึ่งท่าแร่มีอยู่สามโรงเรียนโรงเรียนประถมก็คือท่าแร่วิทยาโรงเรียนมัธยมก็คือท่าแร่ศึกษาและโรงเรียนเอกชนอีกหนึ่งโรงเรียนก็คือเซนต์โยเซฟท่าแร่กำลังจะตามมา
อืม อืมครับผม
ท่าแร่ศึกษา อันนี้ชุมชนนาซาเรตนะครับอยู่ใกล้ๆหอดาวเรานี่เองนี่คือชุมชนนาซาเรต จะเป็นรูปดาวห้าแฉกนะครับ และอันนี้จะเป็นชุมชนเล็กๆของชาวทะเลก็คือชุมชนหนองตะหลุง
ครับ
ก็คืออยู่หมู่สามของชาวทะเล
อืม
ครับ สวัสดีครับชุมชนบ้านใหม่นะครับอันนี้ กำลังเร่งเร่งประดับประดาอยู่เลยนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกทุกท่านนะครับที่อยู่ในละแวกใกล้ๆทะเลนี้วันนี้วันแรกที่เราจะแห่ดาวโชว์ให้กับ
ครับผม
ชาวพี่น้อง นักท่องเที่ยวต่างๆได้มาเยี่ยมชมและก็มาสัมผัสบรรยากาศวันคริสต์มาสจริงๆนะครับก็ขอเชิญชวนได้นะครับตั้งแต่วันนี้วันพรุ่งนี้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแห่ดาวทางน้ำแล้วก็จะมีเรือต่างๆแห่ดาวอยู่ทางน้ำยี่สิบสามก็จะเป็นขบวนใหญ่แห่รอบหมู่บ้านเลยนะครับยี่สิบสี่แห่ดาวมือถือนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับส่วนวันที่ยี่สิบห้าเราจะไปรวมกันที่สำนักมิสซังโรมันคาทอลิกท่าแร่หนองแสงที่สกลนครครับ
ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ